โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งญาติผมกันนะครับ ทุกคนต้องเงียบไว้หนึ่งสองไป โอเค แมดี้ อ้าว ก็ผิดพลาด ไมโครโฟน อ้าว อ๋อ โอเค ผมจะหนึ่งสอง
ง่าย ครับ เอ้า
ไม่รู้เป็นไรนะทุกคน โอเค มา สิ้นสุดการโทรเนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดกับไมโครโฟนโปรดลอง ครั้งเก้าเก้าเก้า โอเค มันเกิดข้อผิดพลาดเลยไม่รู้ท่านผู้ชม มันเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้
เอาไอ้แกงส้มไปนอนใช่ไหม
อืม อืมแกงส้มมันดื้อ มันตะกุยอยู่หน้าห้องอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะลองโทรไปหาเขานะ
โอเค ได้ไหม
ก็เป็นห่วงน้อง
ป๋าก็ว่าไอ้ส้มอยู่ข้างนอกไม่เข้า
ไม่ได้อะก็
อืม
ก็ ของเบฮดีมันเกิดข้อผิดพลาดเลยไม่รู้อะก็
สนใจ
ก็
วิ่งประตูข้างเลยนะ
ก็คลิปมันจะเป็นแค่นี้แล้วกันนะเพราะว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมเป็นห่วงน้องใหญ่
แป๊บนึงนะ
เอออีส้มก็คือหลับสบาย
ป๋าด้วยส้มมาป๋าเปิดประตูหน้าไว้ วิ่งเข้าบ้านได้
อืม โอ้ยอีส้มก็เข้าไปหลับสบายหนุนแขนอีก ขี้อ้อนใช่ไหม
ใจวิ่งทั้งคืนเลย
อืม
นั่งหน้าประตูเปิดไปให้
อืมเป็นห่วง
ปีนหน้าต่าง
เออเป็นห่วงกัน สงสารเลย
บ้านน้องเนี่ย
อืม
โอเคก็อาจจะแค่นี้ก่อนนะ อาจจะแค่นี้ก่อนนะ โอเคนะทุกคน โอเคก็อาจจะแค่นี้ก่อน แล้วถ้ามันได้ก็เดี๋ยวผมจะอัดนะครับผม